สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำสินค้านะครับเป็น คีมนะครับตัดสายเคเบิลตัดสายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นความยาว10นิ้วนะครับความยาว10นิ้วแต่ตัวเริ่มต้นนะครับจะมีตั้งแต่6นิ้วนะครับ6นิ้ว8นิ้ว10นิ้วนะครับตัวนี้จะเป็น10นิ้วนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับผมบอกเลยว่า คุณภาพนะครับงานคุณภาพ ท่านผู้ชมดูนะครับ ปรับมุมกล้องนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมดูนะครับงานของเขานะครับ ยี่ห้อนะครับ มูซิเคิลนะครับมูซิเคิลนะครับคาวนะครับมูซิเคิลคาวถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดๆนะครับของแบรนด์ของเขานะครับเขาจะเลเซอร์นะครับเลเซอร์ลงบน เนื้องานของชิ้นงานเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับสัญลักษณ์ของเขาเลยนะครับ งานดีมีคุณภาพนะครับงานดีมีคุณภาพตัวนี้ด้ามยาว10นิ้วนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบความคมกันนะครับว่าสามารถที่จะตัดได้ดีไหมนะครับ ทดสอบกับไม้แขวนเสื้อแข็งๆดูก่อนนะครับว่ามันตัดได้ไหมนะครับ ตัดได้สบายง่ายๆเลยนะครับ ออกได้ง่ายๆคมๆเลยนะครับคุณผู้ชม มาดูสายไฟนะครับตัวนี้เป็นสายไฟอลูมิเนียมนะครับ สายมีนนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นสายมีนเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดู ตัดได้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับตัดได้สบายนะครับสายมีนอลูมิเนียมนะครับ คมๆนะครับบอกเลยคมๆใครที่หาอยู่นะครับใครที่หาอยู่ พิกัดสินค้านะครับใต้คลิปวิดีโอ ไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมบอกเลย ความคม ผมกล้ารับประกันนะครับแบรนด์นี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมูซิเคิลข่าวนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ใช้แล้วประทับใจนะครับเครื่องมือช่างแบรนด์นี้บอกเลยแจ๋วนะครับ ยังไงก็ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครหาอยู่นะครับผมลงให้ดูนะครับเผื่อใครหาอยู่นะครับมีหลายขนาดนะครับมีหลายขนาดตั้งแต่6นิ้วนะครับจนถึง10นิ้วนะครับตัวนี้ใหญ่สุดนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ